นะมรรคจิตเนี่ยเป็นจิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ทำกิจคือการละกิเลสอย่างเด็ดขาด หน้าที่ของเขาสภาวะของมรรคจิตก็คือละกิเลส ตามสมควรที่มรรคนั้นๆจะมีอานุภาพอย่างเด็ดขาด ทีนี้ผมเน้นตัวสีแดงให้เห็นไหมฮะซึ่ง การละกิเลสหมายถึง การตัดปัจจัยเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกิเลสนั่นเอง ทุติยัมปิการละกิเลสหมายถึงการตัดปัจจัยให้ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าการตัดปัจจัยการตัดปัจจัยและการตัดปัจจัย การละกิเลสไม่เหมือนการฆ่าโจร ฆ่าโจรต้องมีโจรจึงจะฆ่าโจรได้ ฆ่ากิเลสไม่ต้องมีกิเลส ตอนนั้นไม่ต้องมีกิเลสนะฮะหลวงพี่ดอน หลวงพี่ดอนไปนั่งคลุกหลวงพี่ดอนไม่ได้หลวงพี่ดอนดีกว่า หลวงพี่ดอนไปนั่งคลุกทำอะไรหลวงพี่ดอนผมจะทำให้กิเลสเกิดครับ ทำทำไมก็ผมจะละกิเลส ถ้ามันไม่เกิดมาผมจะฆ่ามันได้ไง ไม่เหมือนการทฤษฎีฆ่าโจรนะฮะ จะฆ่าโจรต้องหาโจรให้เจอและจับโจรให้ได้ โจรต้องอยู่ตรงนั้นจึงจะฆ่ามันได้ แต่ฆ่ากิเลสกิเลสไม่ต้องมีอยู่ตอนนั้นจำไว้ จำไว้และจำไว้อีกทีนึง การจะฆ่ากิเลสอย่าไปทำให้กิเลสเกิดนะฮะ ไม่ใช่หลวงพี่ดลทำอะไรเนี่ยโอ้ยผมเนี่ยจะละจะละกิเลสเลยอาจารย์ ผมก็ต้องทำให้มันเกิดมาก่อนสิมันไม่เกิดมาผมจะฆ่ามันได้ไง คุณเข้าใจผิดมหันต์เลยนะฮะ การจะละกิเลสก็คือการตัดปัจจัยของกิเลส เพราะฉะนั้นถ้าคุณจำได้ว่า ถ้าเราดูภาพแบบนี้ ความโลภความกำหนัดมันเกิด วิธีคือการละความกำหนัด ไม่ใช่ไปดูให้มันกำหนัดแล้วก็มานั่งให้มันหายกำหนัดนะ คุณหยุดดูสิ่งที่มันจะกำหนัด นี่คือการตัดปัจจัย ถ้าคุณไม่ดูสิ่งที่มันจะกำหนัดความกำหนัดมันจะได้อาหารอีกไหม ไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นการฆ่ากิเลสคือการตัดปัจจัย การตัดปัจจัยเริ่มต้นจากวิธีง่ายๆที่พระพุทธเจ้าบอกก็คือ จะดูอะไร ถ้า เคยจำได้ว่าดูแบบนี้ฟังแบบนี้ดมแบบนี้กินแบบนี้คิดแบบนี้สัมผัสแบบนี้ใส่ใจแบบนี้แล้วกิเลสเกิดเปลี่ยน หยุดดูเปลี่ยนวิธีใส่ใจแล้วกิเลสจะหยุด นี่คือการละกิเลสในศาสนานี้ไม่ใช่ไปสร้างกิเลสให้มันเกิดนะ ผมเคยเจอเพื่อนมาหลายคนอ่ะผมจะทำให้มันฉ่ำ นะเดี๋ยวผมต่อไปผมเอาจริงผมจะฆ่ามัน นะมีแต่มันเนี่ยจะฆ่าคุณนะ เอาจริงๆนะคุณไม่มีทางไปไหนมาไหนได้โดนมันฆ่าตาย นะไม่เกินปีสองปีก็ตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการละกิเลสในศาสนานี้คือการตัดปัจจัย นะครับตอนที่เราเจริญวิปัสสนาญาณอยู่จำไว้นะฮะหลวงพี่ดอน กิเลสแทบจะไม่โผล่มาเลยพลังของวิปัสสนาญาณ คือสุขอันเกิดจากความหลุดพ้น เป็นผลของมรรคนะฮะไม่มีความขนขวายเหมือนกันกับพวกวิบากทั้งหลายนั่นแหละ สภาวะเขาก็คืออาการเสวยวิมุตติสุขพวกท่านจำไว้ มหาวิบากเราไม่รู้ตัวเพราะเราหลับ เราทำมหากุศล ตอนออกผลเป็นมหาวิบากให้ภวังค์เราเงียบสนิทไม่รู้ตัว แต่ผลจิตไม่ใช่ภวังค์นะฮะ เจ้าตัวรู้สึกได้ ว่ามันเป็นสุขวิเศษขนาดไหน ตื่นอยู่แบบนี้แหละไม่ใช่หลับอยู่นะ ตอนเสวยวิมุตติสุข ตอนรับผลของมหากุศลได้มหาวิบากส่วนใหญ่ลงภวังค์อันนี้ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าได้มรรค แล้วก็ได้ผลจิตเสวยวิมุตติสุขเนี่ยเจ้าตัวรู้เรื่องตื่นตื่นอยู่นี่แหละ นะ ได้สัมผัสสภาวะวิมุตติสุขชัดเจน สุขที่ไม่เคยได้มาก่อนในสังสารวัฏ